สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้วิชาสุขศึกษาพละศึกษา เรามาเรียนเรื่ององค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตกันครับ ก่อนอื่นคุณครูมีคำถามครับ นักเรียนคิดว่าหัวใจอยู่ในระบบใดของร่างกายครับ ลองคิดดูกันนะครับ มาแล้วระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูองค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตกันครับ ร่างกายมนุษย์นะครับก็จะมีระบบสืบพันธุ์ ระบบไหลเวียนโลหิต และก็ระบบหายใจครับ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน นักเรียนรู้ไหมว่าระบบไหลเวียนโลหิตจะทำงานอย่างสมบูรณ์ ต้องประกอบด้วยองค์ประกอบใดบ้าง มีอวัยวะใดบ้างครับที่จะ ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างสมบูรณ์ เรามาดูองค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตกันครับ อันดับหนึ่งคือหัวใจ หัวใจของคนเรานะครับจะแบ่งออกเป็น4ห้องด้วยกัน ห้องบนขวา ห้องบนซ้าย ห้องล่างขวา และห้องล่างซ้ายครับ และองค์ประกอบต่อมาคือเลือด เลือดก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภท คือเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และก็เกล็ดเลือดนั่นเองครับ เม็ดเลือดแดงมีส่วนประกอบหลักคือฮีโมโกลบิน ซึ่งจะทำหน้าที่จับกับออกซิเจนเพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเราครับ เม็ดเลือดขาวทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกัน ต่อสู้กับเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนั่นเองครับ และเกล็ดเลือดมีหน้าที่ทำให้เลือดแข็งตัวเมื่อเลือดไหลออกจากร่างกาย เมื่อมีเลือดก็จะมีหลอดเลือดครับ หลอดเลือดก็จะแบ่งเป็นหลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ และหลอดเลือดฝอยนั่นเองครับ เรามาดูหน้าที่ของหลอดเลือดแดงกันครับ มีหน้าที่นำเลือดดีจากหัวใจไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเรานั่นเองครับ ต่อไปหลอดเลือดดำมีหน้าที่นำเลือดเสียจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับไปสู่หัวใจ และสุดท้ายหลอดเลือดฝอยมีหน้าที่เป็นหลอดเลือดที่เชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำ สารให้เป็นร่างแหแทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายเรานั่นเอง จบไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาสรุปบทเรียนกัน องค์ประกอบที่สำคัญของระบบไหลเวียนโลหิต มีหน้าที่สำคัญแตกต่างออกกันไป หากขาดส่วนใดส่วนหนึ่ง การทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตอาจเกิดการล้มเหลว และส่งผลร้ายแรงถึงชีวิตได้ครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ